ภาพกลับหัวเป็นขี้กาก Info นาฬิกานะ Info นาฬิกา บรรทัดแรก โอเค เอ็ม อาร์ ที โอเค บรรทัดแรก โอเค ปรับขี้กาก ขี้กากหาย กลับหัว เอช วี Fix ลองออฟดู ปิดเครื่อง เปิดเครื่อง สวยงาม